อ่าสวัสดีค่ะ คาบที่แล้วเราจบไว้ที่ขั้นที่หนึ่งก็คือเล่าเรื่องเนาะมันมันค่อนข้างยาวนิดนึงมันก็เลย จบได้แค่เล่าเรื่องขั้นนี้เรามาต่อขั้นที่สองขั้นนี้น่าจะจบทุกขั้นแหละขั้นที่สองคือบอกประเภทและจุดมุ่งหมายของเรื่องอ่ะขั้นนี้ค่ะจากครั้งที่แล้วหนูยังพอจำได้เนาะเรื่องเจ้าจันทร์ผมหอมนะคะบอกประเภทและจุดมุ่งหมายของเรื่องหนึ่งแล้วคุณครูก็ต้องบอกกันว่าเรื่องนี้เนี่ยมี รูปแบบการแต่งอย่างไรนะคะอ่ะประเภทของเรื่องเรื่องนี้ค่ะเจ้าจันทร์ผมหอม หนึ่งค่ะประเภท เรื่องนี้แต่งเป็น ร้อยกองด้วยนะลูกมันข้างในเป็นภาษากลอนร้อยกองกับร้อยแก้วผสมกันนะคะอ่ะเนาะเป็น เป็นร้อยกรอง เป็นเป็นร้อยกองเป็นเป็น ลักษณะของเอ่อบทประพันธ์ที่ ที่เป็นร้อยกองร้อยแก้วผสมกันอยู่นะคะเป็นร้อยกองแล้วก็ เป็นร้อยกองประเภทนวนิยายอีกทีนึงนะ อ่าเป็นร้อยกองประเภทนวนิยาย เอ่อใช้รูปแบบการแต่งอ่าเราก็ต้องอธิบายอีก ใช้รูปแบบ การแต่ง แบบ ขนบ ของนิราศ อ่าเป็นรูปแบบการแต่ง ใช้รูปแบบการแต่งขนบของนิราศเมื่อ ตัวเอก เดินทาง ถึงจุดหมาย เรื่อง จบ ลง ทันที อ่ะเรา รู้ประเภทแล้วนะคะรู้ประเภทต่อไปมาดูจุดมุ่งหมายจุดมุ่งหมายของเรื่องเนี่ยเอ่อเราจะต้องไปวิเคราะห์ในตัวของ ตัวของผู้แต่งซึ่งถ้าเกิดว่าให้คุณครูพูดง่ายๆก็คือไปตีความในเรื่องของน้ำเสียงอะค่ะว่าเรื่องนี้ผู้แต่งเขาต้องการที่จะเสนออะไรให้เราเนาะอ่าซึ่งเรื่องเนี้ยจากที่หนูฟังเนี่ยหนูจะเห็นว่าผู้แต่งเนี่ยเขาต้องการที่จะ บอกเกี่ยวกับสัจธรรมของชีวิตเนาะเพราะว่าจริงๆหนูไม่ได้ไปอ่านเรื่องเต็มๆนะคุณครูอันนี้คุณครูยกตัวอย่างให้คำว่าสัจธรรมของชีวิตหมายความว่าอะไรก็คือเรื่องเนี้ยผู้แต่งเขาต้องการจะบอกว่า สิ่งที่เราคิดว่ามันแน่นอนในชีวิตอะค่ะ บางครั้งมันก็อาจจะไม่แน่นอน มันมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานั่นคือสัจธรรมของชีวิตนะคะเช่นเจ้า เจ้าจันเนี่ยแต่เดิมเป็นเจ้าหญิงอยู่ดีๆวันดีคืนดีอะค่ะ ชีวิตก็พลิกผัน นะมีการเข้ามายึดเมืองนู่นนี่นั่นเกิดขึ้น ชีวิตเขาก็เปลี่ยนไป เจ้าจันมีคนรักอยู่แล้วอยู่ดีๆวันดีคืนดีก็ต้องถูกไปแต่งงานกับคนที่ตัวเองไม่ได้รัก เจ้าจันมีพระธาตุอินแขวนเป็น เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจแล้ว เห็นพระธาตุอินแขวนว่าสวยมากวันที่เดินทางไปก่อนจะถึงอุ้ยสวยพอเข้าไปใกล้ปรากฏว่าไม่ใช่มันไม่ได้สวยงามอย่างที่ตัวเองคิดและตามที่ คนเฒ่าคนแก่คาดหวังเล่ามา คำอธิษฐานที่คาดหวังไว้ว่าผมจะรอดได้ก็พบว่าผมรอดไม่ได้ พ่อเลี้ยงที่ดูหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว ดูเหมือนเป็นคนไม่ดีแต่สุดท้ายพอ เข้าไปพบเจอได้ใช้ชีวิตได้อยู่ด้วยกันก็พบว่าพ่อเลี้ยงเป็นคนดี ฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยผู้แต่งเขาต้องการที่จะสอนเกี่ยวกับสัจธรรมของชีวิตนั่นเองนะคะจุดมุ่งหมายเนาะ อ่ะคุณครูเขียนตรงนี้ ประมาณนี้คุณครูเขียนแค่แบบสรุปย่อๆแต่จริงๆเวลาที่หนูตีความหนูก็ต้องเขียนให้ให้อธิบายให้มันชัดเหมือนเมื่อกี้ที่คุณครูอธิบายอะค่ะว่าสัจธรรมของชีวิตในหน้าที่นี้คืออะไรบ้างในเรื่องที่ผู้แต่งเขาต้องการจะบอกประมาณนั้นเนาะต่อไป สามบริบทของเรื่องค่ะบริบทของเรื่องเนี่ยเป็นขั้นตอนที่หนูจะต้อง อ่าบอกให้ได้นะคะพูดเล่าเกี่ยวกับประวัติของผู้แต่งซึ่งเรื่องนี้คุณครูบอกแล้วผู้แต่งก็คือมาลาคำจันทร์ซึ่งถ้าเกิดว่าเรากลับเราไปดูเนี่ยว่ามาลาคำจันทร์เป็นใครเนี่ย เราก็จะ สามารถที่จะเขียนบริบทของเรื่องอันนี้ได้นะคะมาลาคำจันทร์เนี่ยชื่อจริงๆของเขาก็คือเจริญมาลาโรจน์นะคะเจริญมาลาโรจน์เนาะ ซึ่งอันเนี้ยขั้นเนี้ยหนูก็ต้องไปหามา จากเรื่องที่หนูอ่านนะ ผู้แต่งชื่อเจริญมาลาโรจน์ค่ะ ผู้แต่งเนี่ยเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์นะคะงานเขียนชิ้นนี้ก็ได้รับรางวัลซีไรต์ด้วยมาที่คุณครูอธิบายไปแล้วตั้งแต่คาบก่อนเนาะอันเนี้ยเราก็ต้องไปหาประวัติผู้แต่งมาเขาเป็นใครเกิดที่ไหนมีชีวิตอย่างไรพอไปอ่านพอไปหาประวัติผู้แต่งก็จะพบว่าอ๋อผู้แต่งเขาเป็นคนเป็นคนทางภาคเหนือแล้วก็เขาชื่นชอบในภาษาล้านนาสมัยก่อนเขาจึงพยายามที่จะเขียนงานเขียนที่ ใช้ภาษาล้านนาเหมือนกับว่าเป็นการพยายามจะอนุรักษ์ร่วมอนุรักษ์ร่วมสืบทอดภาษาล้านนาในสมัยก่อนไว้นะคะนั่นนั่นก็จะเป็นประวัติผู้แต่งจริงๆหนูก็ต้องเอามาเขียนยาวๆอะเนาะอันนี้คุณครูก็สรุปสั้นๆต่อไปขั้นที่สี่ขั้นนี้ขั้นวิเคราะห์เนื้อเรื่องแบ่งเป็นโครงเรื่องแก่นเรื่องและตัวละครนะคะโครงเรื่องเนี่ยก็คือการเอาขั้นที่หนึ่งอะค่ะขั้นของเรื่องเล่าอะค่ะการที่เราเล่าเรื่องในตอนต้นเนี่ยมาสรุปย่ออีกทีนึงนะคะซึ่ง เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ มันก็จะย่อลงมาจากจากขั้นแรกอีกเนาะ จะน้อยกว่าขั้นแรกอีกการโครงเรื่องของเรื่องนี้นะคะ อ่ะคุณครูก็จะเล่าโครงเรื่อง โครงเรื่องของเรื่องเจ้าจันผมหอมนิราศพระธาตุอินแขวนเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าหญิงแห่งเมืองล้านนาที่ชื่อเจ้าจันผู้มีผมที่หอมและสวยมาก เจ้าจันมีพระธาตุอินแขวนเป็น อะไรนะ พระเจ้าจันมีพระธาตุอินแขวนเป็นเครื่องบูชาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจมาโดยตลอดและศรัทธาพระธาตุอินแขวน บ้านเมืองของเจ้าจันเกิดปัญหาจนทำให้เศรษฐกิจตกต่ำพ่อของเจ้าจันจึงอยากให้เจ้าจันแต่งงานกับพ่อเลี้ยงแต่ตัวเจ้าจันเองมีคนรักอยู่แล้วเป็นเจ้าชายอีกเมืองหนึ่งที่ประสบปัญหาเช่นเดียวกัน เจ้าจันพบกับทางตันไม่รู้จะตัดสินใจอย่างไรระหว่างเลือกความรักของตัวเองกับเลือกบ้านเมืองที่จะต้องให้พ่อเลี้ยงเข้ามาช่วยค้ำจุน โดยการแต่งงานกับพ่อเลี้ยง เจ้าจันจึงเดิมพันชีวิตด้วยการไปสักการะพระธาตุอินแขวนและเอาผมลอดใต้พระธาตุอินแขวนเพื่อ เป็นการ เสี่ยงทายว่าจะแต่งงานหรือไม่แต่งงานกับพ่อเลี้ยง เนี่ยคือโครงเรื่องอ่ะจบแล้วแค่นี้โครงเรื่องคือเป็นเรื่องย่อๆๆๆๆเลยอ่ะอ่ะนะคะเราเออเป็นการย่อเรื่องนะคะโครงเรื่องเราย่อจากขั้นที่หนึ่งอีกขั้นที่หนึ่งคือเล่านะลูกนะเล่าเรื่องก็ต้องเล่ารายละเอียดนิดนึงแต่ถ้าโครงเรื่องเนี่ยก็คือมันย่อๆพอนะคะต่อไป ขั้นที่สอง เนาะโครงเรื่องแล้วต่อไปแก่นเรื่องแก่นเรื่องก็คืออันนี้แหละไออันที่เป็นจุดมุ่งหมายนี่แหละค่ะหนูดึงมาเลยนะคะแก่นเรื่องของเรื่องนี้ก็คือ สัจธรรมของชีวิตที่ไม่มีความแน่นอน มีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาต้องเตรียมพร้อมในการรับมือกับความเปลี่ยนแปลง อ่ะเนี่ยคือ แก่นเรื่องก็คือดึงมาจากจุดมุ่งหมายต่อไปตัวละครคุณครูบอกแล้วเวลาเราวิเคราะห์ให้เราวิเคราะห์แค่ตัวละครที่เป็นตัวละครหลักเนาะตัวละครหลักของเรื่องเรื่องนี้ก็คือมีเจ้าจันพ่อเลี้ยง พ่อของเจ้าจันจริงๆพ่อก็ไม่ใช่ตัวละครหลักมากแต่ว่าพ่อเป็นตัวที่ดำเนินเรื่องถ้าไม่มีพ่อเนี่ยมันจะดำเนินเรื่องไม่ได้ เจ้าชายอะค่ะที่เป็นคนรักของเจ้าจันอะไม่ใช่ตัวละครหลักเพราะว่าไม่ได้เป็นตัวสำคัญในการดำเนินเรื่องเป็นแค่ตัวละครที่เขามีขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างปมของเรื่องเพิ่มขึ้นฉะนั้นเราจะวิเคราะห์แค่สามตัวเจ้าจันพ่อเลี้ยงและ พ่อของเจ้าจันทีนี้ เราวิเคราะห์สามตัวเนี่ย ครูบอกแล้วในการวิเคราะห์หาตัวละครเนี่ย หนูจะต้องบอกลักษณะของอุปนิสัยของตัวละคร ผ่านการกระทำหรือคำพูดบทพูดที่ปรากฏอยู่ในเรื่องอ่ะคุณครูวิเคราะห์ตัวแรกเจ้าจัน ตัวละครตัวที่หนึ่งเจ้าจันเจ้าจันเป็นเจ้าหญิงที่ มีรูปร่างหน้าตาสละสลวย มีผมหอม เจ้าจันเป็นคนที่มีจิตใจดี เห็นได้จากในเรื่องที่เจ้าจันยังคงคิดถึงเรื่องของบ้านเมืองและเรื่องของตัวเอง โดยมีการชั่งใจว่าหากแต่งงานกับพ่อเลี้ยงก็จะช่วยบ้านเมืองได้ แต่เจ้าจันไม่ได้รักพ่อเลี้ยง ส่วนผู้ชายคนเป็นคนที่เจ้าจันรัก เราจึงทำให้เห็นว่าเจ้าจันเนี่ยมีความเสียสละ ยังมีความคิดในเรื่องของความเสียสละ สอง เจ้าจันเป็นคนที่ ยึดมั่น เป็นคนที่ยึดมั่นกับความเชื่อความศรัทธาในใจ เห็นได้จากการที่เจ้าจันตัดสินเหตุการณ์สำคัญในชีวิตโดยการเดิมพันกับพระธาตุอินแขวนที่เป็น เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของเจ้าจันไม่ตัดสินใจด้วยตัวเองแต่ใช้วิธีการเดิมพันกับสิ่งที่ตัวเองเคารพนับถือ เจ้าจันเป็นคนรักษาคำมั่นสัญญา เห็นได้จากตอนที่เจ้าจัน เลือกที่จะบอกความจริงกับพ่อเลี้ยงว่าผมไม่สามารถลอดผ่านพระธาตุได้ ถ้าเจ้าจัน ไม่รักษาคำมั่นสัญญาและเป็นคนที่ไม่รักษาคำพูด เจ้าจันจะโกหกพ่อเลี้ยงไปก็ได้ว่าผมเนี่ยลอดผ่านได้ เพราะพ่อเลี้ยงไม่ได้ขึ้นไปด้วย แต่เจ้าจันเลือกที่จะบอกความจริงและบอกว่าจะแต่งงานกับพ่อเลี้ยง ซึ่งจะเห็นได้ว่าเจ้าจันเป็นคนที่รักษาคำมั่นสัญญา สี่ เจ้าจันเป็นตัวอย่างของบุคคลที่ รู้จักปรับเปลี่ยนและยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตจริง เหมือนในสังคมปัจจุบันคนบางคนไม่ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตจริง รับไม่ได้กับความเปลี่ยนแปลง ทำให้เกิดปัญหาสภาวะทางจิตใจ การฆ่าตัวตาย โรคซึมเศร้าต่างๆตามมา ตัวเจ้าจันเองพบกับความเปลี่ยนแปลงในชีวิตหลายอย่าง แต่ ยังคงพยายาม ยอมรับกับความเปลี่ยนแปลงนั้นๆได้ อันเนี้ยเห็นไหมวิเคราะห์ตัวละครตัวที่หนึ่งเจ้าจันอ่ะวิเคราะห์ตัวละครตัวที่สองพ่อเลี้ยง พ่อเลี้ยงเป็นบุคคลในเรื่องที่ มีรูปร่างหน้าตาที่ เอ่อน่าเกลียดน่ากลัว แต่มีจิตใจที่ดี เห็นได้จากในเรื่องที่บอกว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยไม่แตะเนื้อต้องตัวเจ้าจันเลยตลอดการเดินทาง อ่าและนอกจากนี้นะคะในตัวละครของพ่อเลี้ยงเนี่ยนอกจากจะเป็นเรื่องของการที่ตัวเองเนี่ยคือรูปร่างกับหน้าตารูปร่างหน้าตากับอุปนิสัยมันไม่เหมือนกันเนาะเหมือนที่คุณครูบอกไปเมื่อสักครู่ในในอุปนิสัยของพ่อเลี้ยงบวกกับตัวของพ่อเลี้ยงเองเนี่ยมีความเสียสละนะคะเสียสละในหน้าที่นี้เราจะเห็นได้จากตอนที่ พ่อเลี้ยงเนี่ยยอมที่จะปกป้องเจ้าจันในตอนที่ช่วงที่ไปค้างแรมกลางป่าระหว่างเดินทางแล้วมีแบบพวกโจรป่าจะมาบุกอะค่ะแล้วก็พ่อเลี้ยงยอมที่จะไปยืนปกป้องอยู่หน้าเต็นท์เจ้าจันแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่าจะเข้าไปทำร้ายเจ้าจันต้องข้ามศพตัวเองไปก่อนแสดงให้เห็นถึงความรักเจ้าจันถึงขั้นที่แบบเสียสละชีวิตได้นะคะพร้อมกับเสียสละทรัพย์สินเงินทองเสียสละเอ่อเสบียงอาหารแล้วก็พวกบรรดาลูกน้องต่างๆที่จะพาเจ้าจันเนี่ยเดินทางไปจนถึงพระธาตุอินแขวนคือต้องใช้ต้องใช้เสบียงอาหารใช้จำนวนคนใช้อะไรเยอะแยะมากมายถูกไหมลูกอ่ะก็จะเห็นถึงความเสียสละในตัวของพ่อเลี้ยง รวมไปถึง จะเห็นถึงการ เขาเรียกว่าการไม่หวังผลตอบแทนทำอะไรโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนของพ่อเลี้ยงก็คือพาเจ้าจันไปจนถึงจุดหมายปลายทางแต่ไม่ได้หวังผลว่าเจ้าจันจะแต่งงานด้วยเพียงแค่ต้องการทำให้คนที่ตัวเองรักมีความสุขนะคะอันนี้คืออ่าตัวอย่างของการวิเคราะห์ตัวละครต่อไปตัวละครตัวสุดท้ายเมื่อกี้ที่คุณครูพูดก็คือพ่อของเจ้าจันถูกไหมคะพ่อของเจ้าจันเนี่ยเป็นเจ้าเมืองทางเหนือซึ่งจะเห็นได้ว่าพ่อของเจ้าจันเนี่ยมีความรักในบ้านเมืองเห็นได้จากตอนที่พ่อเนี่ยยอมที่จะ ให้ลูกเนี่ยไปแต่งงานกับผู้ชายที่ไม่ได้มีเชื้อสายของเจ้าเพียงเพราะต้องการที่จะประคับประคองบ้านเมืองประคับประคองให้ประชาชนเนี่ยอยู่รอดนะคะอันนี้ก็จะเห็นอุปนิสัยของพ่อเพราะว่าในเรื่องค่ะพ่อไม่ได้มีบทบาทโดดเด่นแต่พ่อเป็นผู้ที่ผูกปมเงื่อนไขของเรื่องขึ้นมาก็คือให้แต่งงานอันนี้คือวิเคราะห์ตัวละครละ อันนี้จบหมดแล้วถูกไหมสี่ขั้นขั้นสุดท้ายขั้นของการประเมินคุณค่าขั้นนี้อะค่ะเป็นขั้นที่หนูจะต้องใช้ความคิดความรู้สึกส่วนตัวในการประเมินมันที่ครูบอกอ่านห้าคนประเมินออกมาไม่เหมือนกันทั้งห้าคนก็ได้ไม่มีใครผิดอยู่ที่เหตุผลที่ใช้ในการประเมินเนี่ย สนับสนุนข้อความของหนูมากน้อยแค่ไหนมันเรื่องนี้คุณครูก็จะประเมินค่าว่า เรื่องนี้ผู้แต่งแต่งออกมาได้ดีโดยการดึงเอาสัจธรรมชีวิตในยุคปัจจุบันไปเปรียบเทียบกับสัจธรรมชีวิตในยุคสมัยก่อนผ่านตัวละครนะคะ มีการดำเนินเรื่องแบบแปลกใหม่เป็นนวนิยายสมัยใหม่แต่มีวิธีการดำเนินเรื่องแบบนิราศ มีการใช้ภาษาที่สละสลวย มีการใช้คำสัมผัสในสัมผัสนอกที่ชัดเจนมีวรรณศิลป์จริงๆขั้นเนี้ยเราต้องอ่านเองไงเราถึงจะประเมินค่ามันออกมาขนาดนี้แต่นี่หนูไม่ได้อ่านเองคุณครูแค่เล่าให้ฟังถูกไหมอ่ะอันนี้คือขั้นของการประเมินค่าหรือเราจะบอกว่ามันไม่ดีก็ได้ลูก เช่นหนูบอกหนูไม่ชอบเพราะว่ามันเป็นการจบแบบเนี้ยจบแบบปลายเปิดก็คือให้ผู้อ่านไปคิดตามซึ่งหนูไม่ชอบน่าจะแบบจบแบบปลายปิดให้เรื่องในสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้มันอยู่ที่เราอะค่ะจะประเมินคุณค่าของมันออกไปว่าเราชอบหรือไม่ชอบดีหรือไม่ดีอย่างไรบ้างประมาณนี้นะคะอ่ะอันนี้คือตัวอย่างของการอ่านวิเคราะห์แล้วก็วิจารณ์นะคะรวมไปถึงการประเมินคุณค่าในเรื่องนี้ด้วย อ่ะข้ามนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้สำหรับเรื่องนี้นะคะใครมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับการอ่านวิเคราะห์วิจารณ์เดี๋ยวไปถามกันได้เลยค่ะ